เสื้อผ้าของวอนคือเรียบเรียบโกโก้ชอบมากพี่น่ารักอ่ะเสียตังค์ไว้นะ
รูปนี้ดูเหมาะกับบ้านเขาใหญ่
เอาอีกแล้วนะปูฉีดยาอีกแล้วนะอุ้ยอันนี้น่ารักนะเขาใหญ่เขาใหญ่อีกแล้วเหรอ
พี่คิดมองไปดีๆ
มองไปยังไงยังไง
มันเป็นเหมือนภาพสามมิตินะเขียนว่าเขาใหญ่นะเห็นปะ
เออก็จริงก็จริงพวกมึงไม่ใช่คนดีค่ะแค่นี้นะ
เขาใหญ่
ตอนนี้ค่ะเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งต่อเนื่องจากเทปที่แล้วเราไปถ่ายที่ Art Story เนาะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่วุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามีสามที่ที่จะต้องไปนะคะเริ่มต้นมาเช้านี้เนี่ยไกลเลยที่แรกก็คือไกลเลย Art Story ค่ะเป็นมูลนิธิของน้องที่เป็นออทิสติกอันนี้คือแวะทานข้าว search search หาที่ไหนเพราะเราต้องไปสาทรซอยหนึ่งต่อใช่ปะ สีลมซอยสามร้านเพื่อนฉันหนัวนิยมเข้ามาถึงปุ๊บเพื่อนอยู่ค่ะสวัสดีคุณจังค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ร้านพอดีเขาบอกว่าเขาทำบุญตอนเช้า
เออชุดขาวมาเลยอะวันเนี้ย
ชุดขาวมาเลยเรามาดูเมนูกันก่อนดีกว่าร้านเนี้ยแวะเพราะทำอาหารเร็ว
นี่ค่ะไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ขายหนึ่งค่ะ ไฮไลท์ค่ะ
มาม่าโคตรกุ้งแต่วันนี้เหมือนเดิมค่ะเคยสั่งข้าวผัดสามเหม็นเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเพราะว่าอาหารเร็วจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยขอบคุณนวลนิยมค่ะ บ่ายโมงสามสิบแปดนาทีแล้วค่ะข้าวมาแล้วขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปต่อแล้วค่ะ บ่ายโมงสี่สิบเมื่อกี้กินผิดจานอะพี่ขอโทษรังเกียจปะอันนี้ไงของกูมาแล้วข้าวผัดสามเหม็นหน้าตาเป็นแบบนี้เมื่อกี้กินใหญ่เลยพี่ขอโทษอ่ะกินข้าวกันค่ะ
ไป ไปกันต่อ
บ่ายสองโมงกินข้าวยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดต่อเลยค่ะเรากำลังจะไปงานแฟชั่นโชว์ของคุณวอนเดี๋ยวค่อยออกมาใส่รองเท้าแล้วกันเนาะ อ่าโอเค สองโมงสามสิบห้านาทีถึงที่งานแล้วค่ะเปลี่ยนชุดแปลงร่างเรียบร้อย <laughs> ก็สำหรับแบรนด์ของวอนใช่ไหมคะคือจริงๆรู้จักตัวน้องวอนก่อนตอนแรกเริ่มทำเสื้อผ้าผู้ชายก่อนเนาะเสร็จแล้วก็มาทำเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจน้องเก่งแล้วก็เสื้อผ้าสวยก็เป็นแบบเรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยเลิศแล้วตอนเนี้ยก็ขยาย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 จนโด่งดังแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็มาเปิดร้านใหญ่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้น้องก็ชวนมาดูคอลเลกชันใหม่จริงๆชวนทุกคอลเลกชันแหละ <laughs> ขอบคุณน้องวอนมากที่ที่ชวนมาทุกคอลเลกชันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูความสำเร็จของน้องค่ะแล้วเสื้อผ้าสวยจริงๆ ถามแป๊บเดียวเขายุ่ง เดี๋ยวเขาต้องรีบไปดูแฟชั่นโชว์ เริ่มมานานแค่ไหนละสำหรับแบรนด์นี้
ตอนนี้ สิบ ปีแล้วพี่คริส แบรนด์ วี วัน สุวรรณศิลป์เริ่มจากร้านเล็ก ๆ เลยอ่ะ เป็นร้านทำสูทผู้ชายเล็ก ๆ อยู่ในโครงการสุนัขด้วยซ้ำอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
การทำเชิ้ตสูทกางเกงมันมี
อ่า
ทุกคนมันใส่อยู่ตลอดอะเนาะผู้หญิงก็อยากได้
อ่า
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงใส่สูทเยอะมากก็เลยขยายขยายขยายขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เป็น line ready to wear ครับ ที่เราก็โฟกัสทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงครับ
แฟชั่นโชว์วันนี้ inspire มาจากอะไรคะ คุณดีไซเนอร์
เราเหมือนว่าเราเข้าใจลูกค้าเรามากขึ้นน่ะว่าความต้องการของเขาคืออะไรอะ
อืม
inspiration ว่าได้จากการท่องเที่ยวนี่แหละครับก็ไปเที่ยวไปที่โน่นที่นี่แล้วก็เห็นเอามารวบรวมกันความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เราจะมองว่าเราอยากเห็นผู้หญิงใส่แบบไหนมากกว่า
แต่สำหรับคริสนะ เสื้อผ้าของวอนคือเรียบเรียบโกโก้ ชอบมาก เหมือนเป็นเนียบเนียบอะแต่ว่ามีลูกเล่น แล้วสถานที่ที่จัดในวันนี้ก็คือ
House หลังใหม่ของเรา มันคือบ้านหลังใหม่ มันคือ
สุดๆ
วี วัน สุกนศิลป์ House ครับ
ยินดีด้วยมากๆยินดีกับน้องด้วยมากๆ
พี่เห็นหรือยัง
เมื่อกี้แอบขึ้นไปดูแล้วนิดนึง สวยมาก น่ารักมาก
ใช่ตั้งใจมากครับ
แวะมาเยี่ยมได้อยู่สาทรซอย
ซอยหนึ่งครับ ซอยซอยหนึ่งเรียนเชิญทุกคนนะครับ
มันก็เป็นทางเราอยู่แล้ว เราก็คือร้านขายของแบบว่า gadget ในบ้าน ไปค่ะที่เห็นไหมคะเขาเปิดประตูรอแล้วพี่น่ารักอ่ะ เธอกระจุกกระจิก นี่ซื้อเครื่องเครื่องมือการทำกับข้าวอ่ะ เยอะมากเลยนะ ถามว่าทำไหม สั่ง นี่เห็นปะมันน่ารัก เนี่ยมันน่ารัก แก้วไวน์ดีกว่า แก้วไวน์ดีกว่าวิเบามาก คือแน่นอนเราก็ชอบแก้วที่แบบบางแล้วก็เบา แต่บางแล้วเบาอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะเป็น handmade เธอดูก้านมันสิ ก้านเท่ากับแหวนเลยนะแค่ถือตอนนี้ยังรู้สึกว่าฉันจะทำมันหักหรือเปล่าอ่ะ มันก็จะลำบากในการกินนิดนึง แต่ว่าเน้นเก๋ เป็นการแบบช้อปปิ้งแบบคนมีอายุ คนมีอายุ อ่ะแบบแบบคนมีบ้านเนี่ยน่ารักอ่ะซอสกับ pepper เสียตังค์ไหมเนี่ย เสียตังค์ไหมนะ
ติดตามนะครับ
ไปทำไมติดตามว่า
เพราะว่าเขาไปบ้านเขาใหญ่ล่าสุดนะฮะเขาผมเห็นเขาตกแต่งไปค่อนข้างจะเยอะแยะพอสมควร แล้วมันไม่จบดูทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เขาคัดสรรมาอย่างดีนะครับ หรือว่าจะเป็นน้องหมาของเขาที่จะต้องติดตัวเขาตลอดเวลา
นี่คนนี้เขาก็สร้างบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวก็บานปลายเหมือนกัน
ที่
ใช่ครับ
ใช่บ้านอะคือถ้าตัดไม้โทออกคือบาน ตัดนอนหนูออกคือบ้า
ก็ครบนะครับ
ครบก็มีแค่นั้น
เราได้รับมาหมดแล้ว
เธอบ่ายสามยี่สิบแล้ว แฟชั่นโชว์เริ่มบ่ายสามครึ่งทำไมไม่มีใครมานั่งข้างๆฉันเลย ตื่นเต้น ใครจะมานั่งข้างฉัน แต่เรานั่งแล้วเพราะว่าเราเมื่อย เดี๋ยวเราดูแฟชั่นโชว์ สี่โมงยี่สิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่งานวอนค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เอาเบอร์ไปหมด เดี๋ยวไปต่อที่สยามค่ะ ชั่วโมงครึ่งจากสาทรซอยหนึ่งมาสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ รถติดมากในคืนวันศุกร์นี้ แต่ว่ามาเพราะว่าสนิทกันกับพี่วิสกี้ เห็นคริสตั้งแต่สิบกว่าขวบ ตอนนี้พี่วิสกี้ก็เป็นบรรณาธิการ แล้วก็เป็นทำหนังสือ digital magazine ใช่ไหมคะ
เป็น online magazine ครับ
เป็น online magazine
เป็น online magazine ชื่อ Qoqoon ครับ Q O Q O O N ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็มีคอลัมน์เหมือน magazine เลยอะครับ มีเรื่องบ้าน เรื่องดีไซน์ เรื่องศิลปะ เรื่องไลฟ์สไตล์ ท่องเที่ยวกินดื่ม
ซึ่งวันนี้จัดงานที่สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะงานเนี่ยเป็นยังไงคะพี่วิสกี้
เราอะทำมาประมาณเดือนนี้จะครบครบปีพอดีคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ แต่เผอิญว่าเราก็มีพันธมิตรเยอะแยะมากมาย ซึ่งวันนี้เราเชิญพันธมิตรของเราคือเป็น artist สิบท่านนะครับ ซึ่งเป็น artist ร่วมสมัยชั้นนำของเมืองไทย แล้วก็เป็นดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราเชิญ สิบ คนนี้มาสร้างงานศิลปะเพื่อที่จะลงคอนเทนต์ในเว็บไซต์เรา พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่าเสียดาย ถ้าเกิดมันจะลงไปในนั้นแล้วมันก็จบ เราเอาชิ้นงานต้นแบบที่เป็นชิ้นงานจริงเนี่ยมาจัด exhibition ให้คนได้ดูได้เห็นไอเดีย
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
สวัสดีค่ะตายแล้วเจอเลยนางเอกร้อยล้าน
พี่นัทประกอบค่ะ ผู้แชะภาพแบบเก่งมากสวยมาก แต่ก่อนเนี่ย
นางแบบหมื่นล้านไอ้ไหนดาราหมื่นล้าน
โอ้ยดาราหมื่นล้านเลยอะสาธุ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 แต่ก่อนนะ ตอนจะไปถ่ายรูปกับพี่นัทนะแล้วเห็นรายชื่อนะว่า photographer เนี่ยเป็นพี่นัทประกอบอะโอ้ยสวดมนต์แม่ต้องไม่ด่ากูแม่ต้องไม่ด่ากูไปถึงคือแบบตั้งใจทำงานมากตอนคริสไปพี่นัทไม่ดุคริสเลย สวัสดีคุณมิมี่มิลินค่ะ เปิดตัว
อุ้ยวันนี้สวยมากเลยนะคะเรา match กันหรือเปล่า
เป็นแบบสาวเท่ๆวันนี้
ใช่ปะรู้จักศิลปินทั้งสิบคนบ้างไหมมีรู้จักใครบ้างไหม
มีรู้จักอันเนี้ยค่ะพี่โอนี่ชอบปิ๊งตั้งแต่อันนี้เลย
คุณมิมี่จะซื้อภาพหรือเปล่าคะวันนี้
ถามไปแล้วนะคะวันนี้มีขายหรือเปล่า
เขาตอบว่า
ไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะมีขายเป็นแบบลักษณะพรินท์
แต่ระดับคุณมิมี่แล้ว
แต่ระดับคุณคริสแล้ว
ระดับคุณมีมี่แล้วสามารถเหมาได้หมดเลยใช่ไหมพี่เอส
อ่ะโอเค
เออเห็นไหมล่ะสามีบอกโอเคที่ River City เราเคยไปดูงานของเขาแล้ว
คอนเซปต์มันคือพอเรามีความรักเนี่ยเพื่อนๆก็จะบอกเราว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันแต่เราอยู่ไม่ได้เพราะเราคิดถึงอดีตและอนาคตตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อ โอ้ย
ตอนนี้เราเริ่มแบบโฟกัสเรื่องงานน้อยลง
เราโฟกัสเรื่องงานน้อยลงเพราะเราไปโฟกัส
ความรัก
ไม่เห็นไหมล่ะวันนี้เขาพี่วิสกี้เขาขายภาพไหมคะ ไม่ได้ขาย
ขายค่ะของน้องก็คือสามารถนำกลับได้
เราไม่ค่อยโฟกัสงานแต่เราขาย
เราจะได้เอาเงินไปพัฒนาเรื่องความรัก
เห็นไหมล่ะมันจบในตัวตรงนี้ของคุณโน้ตกฤษดาค่ะแต่ตัวคุณโน้ตอยู่ไหนไม่รู้อ่ะอันนี้ก็น่ารักนะเป็น acrylic color โอ้โหมีใครจำเก้าอี้เขาได้ไหมเก้าอี้เขาที่ดังๆอ่ะ
รูปนี้ดูเหมาะกับบ้านเขาใหญ่
เอาอีกแล้วนะปูฉีดยาอีกแล้วนะชอบให้พี่เสียตังค์ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
อุ้ยอันเนี้ยสวยมากเลยอะ
เก้าอี้นี้คือดังดังสุดๆเลยนะเวลาเราไป exhibition เขาห้ามแตะภาพเนาะแต่อันนี้อยากแตะสุดๆเลยนั่งทับมือมันเป็นแบบ เคลือบเคลือบอะเหลือบๆอะเท่อะเท่อันนี้เท่มากเท่มากจริงๆสวัสดีคุณจูดี้สาระและคุณนุกนิกแห่ง ที เอ็น ที ค่ะ จะซื้อกลับบ้านสักอันสองอันไหมคะระดับคุณจูแล้ว
คุณจูน่าจะจองไว้แล้วแหละ
คอนโดแคบมากไม่มีที่ละ
อาทกิษณาครับเขาจะวาดเป็นแนวแบบสัตว์ๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้เจ้าของผลงานครับ artist ครับ
สวัสดีค่ะนี่ artist เลย
artist ครับ
inspiration มาจากเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนคะเนี่ย
ใช่เป็นตัวนี้ครับ
อ๋อเก้าอี้เก้าอี้นี้
ใช่ครับชื่อ Lockheed แล้วเป็นของ
อ่า
Mark Newson Design เหมือนกับว่าอันนี้เป็นนวัตกรรม แล้วก็สัตว์ต่างๆเป็นธรรมชาติมาอยู่รวมกันได้
อ่าค่ะวิอันนี้น่ารักนะเขาใหญ่เขาใหญ่อีกแล้วเหรอ
ติดสติ๊กเกอร์เลยไหม
เท่าไหร่ขายเหรอขายไหม
ขายแต่ต้องถามทีมงานว่าเท่าไหร่
เห็นไหมล่ะศิลปินเขาก็แบบว่าไม่สามารถพูดราคาเองได้ต้องถามทีมงานอ่ะเดี๋ยวว่ากัน
สติ๊กเกอร์ไหมครับ
ให้ติดเองเลยเหรอ
เนี่ยมีมีสติ๊กเกอร์
พวกมึงนี่คือฉีดยากันเก่งเหลือเกินนะทุกคนเลยอะทำงานเป็นทีมสุดๆเลยคุณนุกนิกก็พาเพื่อนมาอีกแล้วคุณซาร่าค่ะคุณซาร่าซื้อกี่รูปคะวันนี้
ถ้าจะซื้อจะซื้ออันนี้อะค่ะ
พี่คิดต้องแย่งกันแล้วเนี่ย
รูปเนี่ย มันเลือกที่ของมันอยู่แล้วเขาใหญ่ก็ต้องมีสัตว์พวกนี้ใช่ไหมคะพี่ลุงนี้
ใช่ไหมคะ
พี่คิดมองไปดีๆ
มองไปยังไงอะคะ
มันเป็นเหมือนภาพสามมิตินะเขียนว่าเขาใหญ่นะเห็นปะ
เออก็จริงก็จริง
เขาใหญ่
พวกมึงไม่ใช่คนดีค่ะแค่นี้นะแยกแยกค่ะแยกทุกคนแยกค่ะแยกได้แล้วค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Qoqoon ได้นะคะ Q O Q O O N Lifestyle Design อาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็น magazine ที่คุณฝากไว้อีกหนึ่ง magazine ละกันนะคะ วันนี้นะคะก็สามงานค่ะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งละเป็นวันยาวๆอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นวันศุกร์ที่รถติดด้วยเหมือนกันตอนนี้ขออนุญาตไปหาข้าวกินก่อนเพราะว่าหิวมากแล้วเจอกัน อี พี หน้า vlog หน้านะคะ